ปิดไฟ ใส่หูฟัง หลับตาลง แล้วจินตนาการไปพร้อมกับสิ่งที่คุณได้ยิน เสียงโหยหวนจากอเวจี เรื่อง งานคืนสู่เหย้า ให้เสียงโดย เดอะแก๊ง เรื่องโดย จิต หมี ชายหนุ่มร่างสูงใหญ่สมกับชื่อของเขา บุคลิกของหมีออกนักเลงนิดๆแต่ก็เป็นคนอารมณ์ดี ขี้เล่น และชอบหยอกล้อคนอื่นเสมอ เมื่อไม่นานมานี้ หมีถูกบริษัทเลิกจ้างด้วยปัญหาทางเศรษฐกิจ ด้วยความที่เขาเป็นคนมองโลกในแง่ดี เขาจึงไม่ได้เครียดอะไรมาก เขาพยายามหางานเป็นฟรีแลนซ์ทำไปเรื่อยๆ พร้อมกับหางานใหม่ไปด้วย ไม่ว่างานอะไรที่เขาพอจะทำได้ เขารับทำหมดไม่เคยเกี่ยง หมีมีเพื่อนที่สนิทมากๆอยู่คนหนึ่ง ชื่อบี ทั้งสองเรียนจบมาจากโรงเรียนมัธยมที่เดียวกัน เมื่อตอนสมัยเรียน พวกเขาเคยทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนด้วยกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นงานกีฬาสี งานประจำปีของโรงเรียน ไม่ว่างานไหนๆ เรียกได้ว่าทั้งสองรับทำหมด ด้วยใจรักในงานสายนี้ พวกเขายังเคยไปฝึกงานในบริษัททำอีเวนต์เดียวกันอีกด้วย หลังจากจบมาได้สักระยะหนึ่ง บีก็ได้เปิดบริษัทอีเวนต์เป็นของตัวเอง ด้วยความที่ต่างคนต่างทำงาน จึงทำให้ไม่ค่อยได้ติดต่อกัน จนกระทั่งวันหนึ่ง บีที่เพิ่งไปคุยงานมาเสร็จก็ได้โทรมาหาหมีระหว่างขับรถ
What's up หวัดดีลูกพี่
What's up ว่าไงลูกน้อง
แหมถ้ากลับมาแบบเนี้ยแสดงว่าสบายดี เป็นไงบ้างช่วงเนี้ย รวยหรือยังวะ
โอ้ย กูน่ะ มหาเศรษฐีอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
อ้าว รวยแล้วแบบเนี้ยคงไม่สนใจรับจ็อบกูแล้วสิ
จ็อบอะไรวะ
นั่นไง <laughs> พอดีกูรับจัดงานคืนสู่เหย้าโรงเรียนเรามานะสิ รุ่นน้องรุ่นเนี้ยไม่มีใครทำได้เลย
อะไรวะ งานโรงเรียนแท้ๆ เด็กสมัยนี้ไม่ไหวเลยวะ
ไปเปล่ารำลึกความหลังหน่อยเว้ย
รำลึกความหลังเหรอ เอาดิ คิดถึงโรงเรียนเหมือนกันว่ะ อีกอย่างตอนเนี้ยกูตกงานด้วย <laughs>
ฮะ ยังไงวะ
โดนเลย์ออฟว่ะ บริษัทขาดทุน จับฉลากกันหวยออกที่กูเฉย ซื้อลอตเตอรี่ไม่เคยถูกสักงวด
เออ มาทำงานนี้กับกูก่อน เดี๋ยวกูให้เพิ่มพิเศษทำ2 วันนะเว้ย วันแรกเตรียมงานก่อน
กูรู้น่ากูสอนมึงมากับมือ
แหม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 ครับลูกพี่พ่อคนเก่ง <laughs> เออใช่
<laughs>
มีอีกเรื่องหนึ่งมึงจำไอ้เบียร์ได้ป่ะ รุ่นน้องเราปีนึงอะ
อ๋อ ผู้สืบทอดกูเหรอ ทำไมวะ
มันตายแล้วนะเว้ย
ฮะ ตายได้ไงวะน่ะ
เห็นว่าโดน10 ล้อสอยตรงหน้าวัดว่ะ
อะไรวะเนี่ย ใจหายเลยกู
เออดิ พอกูรู้กูก็ตกใจนะเว้ย เฮ้ย เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ มีสายเข้าว่ะ
เออเออเออ
ไว้โทรหาอีกที
เออเออเออ
เมื่อถึงเวลาก่อนงานโรงเรียน1 วัน บีจึงได้นัดหมีและทีมงาน มาเตรียมงานกันที่โรงเรียนเก่า ซึ่งในทีมงานนั้นคนคุมหลักก็จะเป็นบีกับหมี และพนักงานของบริษัทบีอีก 2-3 คน ส่วนสตาฟที่เหลือใช้สิทธิ์ปัจจุบันมาช่วยเพื่อเป็นการสอนงานน้องไปในตัว การติดต่อสื่อสารในการทำงานนั้นจะใช้วิทยุสื่อสารในการพูดคุยกัน เมื่อแจกจ่ายวิทยุสื่อสารให้ครบคนแล้วบีก็ให้ตั้งความถี่ไปที่ช่องเดียวกัน และกำชับว่าอย่าไปปรับเล่นเด็ดขาดเพราะเดี๋ยวจะหาช่องที่สื่อสารกันไม่เจอ การเตรียมงานในวันแรกส่วนใหญ่จะเป็นการเตรียมสถานที่ เวทีเครื่องเสียงและไฟต่างๆทุกอย่างผ่านไปอย่างราบรื่นไม่มีปัญหาอะไร จนกระทั่งถึงวันงาน ช่วงกลางวันก็มีการซ้อมคิวต่างๆทั้งคิวพิธีกรคิวนักร้องและการแสดงโชว์ต่างๆรวมถึงการเปิดตัวประธานใหญ่ในงาน หลังจากซ้อมใหญ่เสร็จก็เป็นเวลาเกือบ5 โมงเย็น แต่งานจะเริ่มตอน6 โมงเย็นทำให้มีเวลาว่างชั่วโมงกว่าๆบีจึงให้ทุกคนไปพักผ่อนกันตามอัธยาศัย ในขณะที่ทุกคนแยกกันไปพักตามที่ต่างๆหมีก็ได้เดินไปทางห้องน้ำชายหลังตึกเพื่อสูบบุหรี่ เมื่อตอนสมัยเรียนเขาแอบมาสูบบุหรี่ที่นี่เป็นประจำ จึงอยากมานั่งรำลึกความหลังที่นี่ ด้วยความเป็นคนขี้เล่น เขาเกิดนึกครึ้มขึ้นมาเลยลองปรับช่องความถี่ไปที่ช่องอื่น เผื่อว่าจะมีใครให้คุยเล่นด้วย เขาหมุนปรับคลื่นไป 2-3 ครั้งก็ได้ยินเสียงคนคุยกัน
เหนื่อยไหมคะน้องเมย์
ไม่เหนื่อยค่ะพี่ สนุกดี เออ พี่บีคะ แล้วที่พี่บอกว่าพรุ่งนี้จะมารับเมย์ไปดูหนัง พี่จะมากี่โมงอะคะ
เออ นะ มัวแต่ยุ่งๆอยู่ เลยไม่ได้นัดเวลาเลย เอาเป็นสักช่วงเที่ยงๆดีไหม จะได้หาอะไรกินกันด้วย
ดีเลยค่ะ เมย์อยากทานอาหารญี่ปุ่น
น้อยไอ้นี่ จีบรุ่นน้องเหรอมึง
ได้เลยค่ะ สำหรับน้องเมย์อะไรก็ได้ทั้งนั้นน่ะ
<laughs> แล้วน้องหมีล่ะครับพี่บี น้องหมีอยากกินซกเล็กอะค่ะ
เฮ้ย ไอ้หมี มึงรีบเปลี่ยนช่องไปเลยนะ น้องเขาตกใจหมดแล้วเนี่ย
<laughs> ว้ายที่พูดกับน้องเมย์พูดเพราะทำไมพูดกับน้องหมีต้องดุด้วยคะ พี่บีใจร้าย งอนและชิ
ยังยังไม่ไปอีกเตะทีดีมะ
อ้าย <laughs> ไอ้บีเอ้ยไอ้บี มึงนี่ไม่เคยเปลี่ยนเลย เออหนุกดีเหมือนกันเว้ย ลองหาช่องอื่นดีกว่า
หมีเริ่มสนุกขึ้นมา จึงลองหมุนหาช่องความถี่อื่น เพื่อจะได้ยินคนแอบคุยกันอีก เขาหมุนไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่มีเสียงคนคุยกันแม้แต่คำเดียว เขาจึงเริ่มเบื่อ และพยายามหมุนกลับมาหาช่องที่ใช้สำหรับทำงาน แต่ยังไม่ทันที่จะหาเจอ ก็มีเสียงดังขึ้น
คือตอนนั้นน่ะเป็นเวลาเลิกเรียนครับ ผมอั้นปัสสาวะมาตลอดคาบเรียนสุดท้าย พอเลิกเรียน ผมก็รีบวิ่งไปห้องน้ำที่ใกล้ที่สุดที่อยู่หลังตึกเรียน
หืม ทำไมมันเหมือนตรงนี้เลยวะ
ห้องน้ำนี้ไม่ค่อยมีคนใช้หรอกครับ เพราะมันสกปรกแล้วก็ชอบมีนักเรียนแอบมาสูบบุหรี่
หมีพยายามยกวิทยุสื่อสารในมือ โบกไปมาในอากาศ เพื่อหวังว่าจะเจอสัญญาณที่ดีกว่านี้
แล้วสิ่งที่ผมกลัวที่สุด ก็เกิดขึ้นจนได้ครับ
จนในที่สุดเสียงก็ชัดขึ้น
ตอนที่ผมทำธุระอยู่ มีรุ่นพี่คนหนึ่งเดินเข้ามาสูบบุหรี่พอดี พี่เขาเป็นคนตัวใหญ่มากครับ แล้วรุ่นพี่คนนี้เขาก็ชอบแกล้งผมอยู่บ่อยๆ จะเรียกได้ว่าแกล้งผมทุกวันก็ยังได้ครับ ตอนนั้น ผมยังทำธุระไม่เสร็จ จะหนีก็หนีไม่ได้ จังหวะนั้น พี่เขาก็เดินปรีเข้ามาหาผม ผมตัดสินใจวิ่งออกไปทั้งอย่างนั้นเลย แต่พี่เขาก็กระชากคอเสื้อผม จนผมหงายหลังลงไปนอนกับพื้น ตอนนั้นผมเจ็บไปทั้งตัว รอยช้ำ ความเจ็บของเมื่อวานที่ถูกซ้อมยังไม่หาย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ
ผมยังลุกไม่ขึ้น
ทำไมมันคุ้นๆวะ
มันจุกมากเลยครับ มันดึงเชือกฟางที่ผูกไว้หน้าห้องน้ำที่ชำรุด มามัดมือผมไพล่หลัง แล้วมันก็ถอดกางเกงผมออก และมันก็เอาผม ไปผูกไว้ที่หน้าห้องน้ำ ผมพยายามร้องให้คนช่วย แต่ก็ไม่มีใครกล้าช่วยผมเลย
นี่ เรื่องนี้มัน
เพราะมันขู่ไว้ ถ้าใครช่วยผมมันจะกระทืบ ผมอายมาก ไม่รู้จะทำยังไง ได้แต่ยืนร้องไห้อยู่ตรงนั้น ไม่มีอาจารย์ หรือลุงพาโลงเดินผ่านตรงนั้นเลย สุดท้าย ผมก็ต้องอยู่ตรงนั้น จนฟ้ามืด ลุงพะโลงถึงมาเจอผม แต่ว่า
แต่อะไร
หลังจากนั้น ผมก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป ผมทนอยู่บนโลกนี้ต่อไปไม่ได้แล้วครับ
อ้าวเฮ้ยใจเย็น
เช้าวันต่อมา ผมตัดสินใจ จบชีวิตของผม ในห้องน้ำห้องหนึ่งครับ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ แล้วใครมาเล่าวะ
แล้วตอนนี้ พี่เขาก็นั่งอยู่ หน้าห้องน้ำที่ผมตาย
เฮ้ย
มึงลืมเรื่องของกูได้ไงวะ
เฮ้ยใครวะ ใครแกล้งกู ไอ้บีใช่ไหมนี่มึงจะเอาคืนกูเหรอ มึงเล่นแรงไปแล้วนะเว้ย
มึงจำเสียงของกูไม่ได้จริงๆเหรอ
โอ๊ย ปล่อยผมไปเถอะพี่ผมขอร้อง ผมทำอะไรผิดนะครับ
อะไรวะแค่เล่นด้วยสนุกสนุกทำเป็นร้องไห้ไปได้ กูแค่เล่นกับมึงแล้วสนุกก็แค่นั้นเอง
ขอโทษครับ
มึงจำไว้นะถ้ามึงไปฟ้องใครมึงตายแน่
โอ๊ย
น่าเบื่อว่ะแกล้งนิดแกล้งหน่อยทำสำออยไปเถอะว่ะไอเบียร์น้องรักไปหาอะไรกินดีกว่า
ผมขอโทษครับ
ได้เลยเฮีย
มึงจำได้หรือยัง
มึงแค่ลาออกไม่ใช่เหรอวะ
กูรอเวลานี้มาหลายปีแล้ว กูรู้ ว่าสักวันหนึ่ง มึงต้องมา
หมีขว้างวิทยุสื่อสารใส่กำแพงห้องน้ำเข้าอย่างจัง วิทยุกระจายเกลื่อน เสียงนั้นเงียบไป หมีตัวสั่นขาสั่นไปหมด จนทำให้เขาไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้ เขาพยายามรวบรวมความกล้าและสติที่พอจะมีเหลืออยู่ เขาลุกขึ้นยืน แล้วพยายามจะก้าวต่อไป ตอนนี้หมีหัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมาจากอก เหงื่อไหลท่วมตัว เขาโซซัดโซเซ พยายามจับไปตามผนังเพื่อช่วยพยุงให้เขาเดินต่อได้ ทันใดนั้น หางตาของเขาก็เหลือบไปมองในกระจกประตูห้องน้ำที่อยู่ตรงกลางเปิดออก และมีเงาลางๆคล้ายคนใส่ชุดนักเรียนยืนอยู่ เขารีบสะบัดหน้าหันไปมองทางห้องน้ำห้องนั้น
เฮ้ย
แต่ทว่าในห้องน้ำนั้นว่างเปล่า หมีถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่ทันใดนั้นเอง ก็มีเสียงดังออกมาจากวิทยุสื่อสารที่พังแล้ว
ปล่อยผมไปเถอะพี่ ผมขอร้อง ผมทำอะไรผิด ผมขอโทษ ผมขอโทษ
เสียงวิทยุพูดซ้ำๆอยู่อย่างนั้นไม่หยุดหมีเริ่มสติแตก แต่ก็ยังพยายามก้าวขาเดินต่อไป
ปล่อยผมไปเถอะพี่ ผมขอร้อง
ตอนนี้หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้น
ผมทำอะไรผิด ผมขอโทษ
เร็วขึ้น เร็วขึ้น
ผมขอโทษ
ร่างกายของเขาร้อนเผา ราวกับคนที่เพิ่งเล่นกีฬาหนักๆมา เขาเริ่มหายใจติดขัดแต่ก็พยายามครองสติไว้ เขาเริ่มทรุดลงกับพื้นเอามือจับไปที่หน้าอกหวังจะให้หัวใจของเขาเต้นช้าลง เขาตัดสินใจสวดมนต์ หวังว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยให้เขารอดพ้นจากวิกฤตนี้ไปได้ ทันใดนั้น ก็มีเสียงดังขึ้นมาที่ข้างหู
พระที่ไหนก็ช่วยมึงไม่ได้หรอก
อีก10 นาที งานคืนสู่เหย้าของโรงเรียนกำลังจะเริ่มขึ้น แต่หมีไม่ได้มาประจำจุดที่ตนรับผิดชอบ บีพยายามติดต่อวิทยุสื่อสารหาหมี แต่ไม่ว่ายังไงหมีก็ไม่ตอบ ทุกคนจึงช่วยกันตามหาอย่างลุกลี้ลุกลน เพราะหน้าที่ของหมีนั้นสำคัญมากในการจัดงานครั้งนี้ จนในที่สุดบีก็พบหมีในห้องน้ำชายหลังตึกเรียน ด้วยสภาพที่นั่งคุกเข่าตัวโก่งคว่ำหน้ากับพื้น ศีรษะที่หันออกมาด้านข้างเห็นใบหน้าซีดเซียวดวงตาเบิกโตจนเหมือนจะถลนออกมานอกเบ้า มองเห็นเส้นเลือดในตาได้อย่างชัดเจน ปากอ้ากว้างผิดปกติ มือขวากุมอยู่ที่หน้าอกซ้าย มือซ้ายหงิกเกร็ง และเขา ไม่มีลมหายใจแล้ว ทุกคนได้แต่ร้องโวยวายออกมาด้วยความตกใจ เมื่อบีเห็นดังนั้น เขาก็เข่าทรุดลงกับพื้น เอามือทั้งสองกุมใบหน้า ร้องไห้ด้วยความเสียใจ ที่เห็นเพื่อนรักเสียชีวิตอยู่ข้างหน้า งานคืนสู่เหย้าของโรงเรียนปีนี้ ทำให้หมีได้หวนรำลึกความหลัง อย่างที่ได้ตั้งใจไว้จริงๆ